สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งพบกับโคกทะโลกออนไลน์ หลังจากที่ไปส่องดูท่านบัวคลีทำนั่นทำนี่แล้วก็พบโองการแช่งน้ำฉบับเขมร จากการอ่านในสัจจาปณิเทียนแล้วก็เผอิญนะคะ มันเสียหายตรงที่ว่าทีวีเขมรเขาไม่ได้ไปถ่ายให้มัน เขาไม่ได้ close up อิสระชนเขมรอิสระ hunmany อิสระฮุนมาเนตอิสระหม่อมเจ้าองค์มาจากนโรดมจักราวุธหรือว่าสสคนอื่นๆรวมทั้งสสที่ทั้งสูงวัยแล้วก็ยังเขมงเข้าไปในวันนั้น คือไม่ได้ส่องว่าคนเหล่านี้พูดตามสมเด็จบัวคลีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะทำว่างๆก่อนถ้าที่ฉันมีเวลาจะทำคลิปสมเด็จบัวคลีอ่านโองการแช่งน้ำก่อน นึกถึงสมัยอยุธยานะที่พระเข้าร่วมสงครามแล้วท่านก็คงจะแบบ ทำอะไรหลายเรื่องอะ ที่มันสร้างขวัญกำลังใจหรือว่าเป็นไปในทาง สัจจาปณิเทียนที่จะต้องร่วม หรือทำในเรื่องของ กลศึกต่างๆจุลนาแล้วกันรวมแล้วคือจุลนาต่างๆแล้วกัน ก็ไม่ได้เห็นไม่เห็นว่า hunmany กล่าวคำใดๆตาม สมเด็จพระสังฆราช ฮุนมาเนตยิ่งแล้วใหญ่ ทีวี ไม่จับภาพเลย ทีนี้ก็จะมีแต่สสแบบชั้นหางแถวอะที่ อ่านสัจจาปณิเทียนหรือพูดตามพระสงฆ์ กล่าวนำ ก็เลยรู้สึกว่า อาจจะมี ความเป็นคล้ายๆ commitment เมื่อข้าพเจ้าได้สาบานตนแล้วว่าข้าพเจ้าจะไม่คอร์รัปชันข้าพเจ้าจะไม่ทำนั่นทำนี่ทำอะไรที่ให้ร้ายแก่บ้านเมืองอะไรเงี้ย เป็นไปในทางนั้น คือเอาพระมานำเพื่อให้กล่าวนำในทางนั้น แต่เดิมดิฉันคิดว่าอันนี้มันเป็นพิธีการแล้วก็สื่อบางสำนักของเขมรนอกประเทศก็พูดว่านี่มันเป็นพิธีการลวงๆไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆแล้วพอดิฉันเห็น หน้าที่ของสมเด็จพระสังฆราชกัมพูเชียแล้วก็รู้สึกโอ้มันก็ไม่ธรรมดานะ สมเด็จพระสังฆราชมีไว้ทำอะไรมีไว้ อ่านโองการแช่งน้ำหรือสัจจาปานิเทียนไป จริงๆโองการแช่งน้ำมันมีเนื้อหาเหนือกว่าสัจจาปณิเทียนตรงที่มันเป็นการทำ อะไรอะน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วยคำกล่าวคำสาปคำอะไรต่างๆ มีทั้งให้คุณ กับ ผู้ถือสัจจะและมีให้โทษต่อฝ่ายศัตรูอะไรอย่างนั้น ถ้าผิดพลาดไปดิฉันต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่า หลายเรื่องที่ฉันเอาความจำแต่ยังเด็กมาใช้ ความจำจากการที่ได้อ่านมาเท่านั้น สวัสดีค่ะ พบกับโคกทะโลกออนไลน์ by โน108 นะคะ ท่านผู้ติดตามวันนี้เรามาเพื่อเข้าเรื่องประเด็นเร็วๆ โดยไม่ลดเลี้ยวไปในเรื่องขององค์การแช่งน้ำสัจจาปณิเทียน อาจารนาตราบ ทนเทียนมนุ ที่ดิฉันผุดเข้ามาในหัวอย่างกระโดดไปกระโดดมา ดิฉันได้ไปรวมเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ในความหมายของคำเหล่านี้ ทีนี้สิ่งที่ดิฉันตั้งใจว่าจะกล่าวถึงให้สำเร็จแล้วก็ยังไม่ไปถึงไหนก็คือเรื่องราวของลูกชายคนเล็กของสมเด็จบุรณีและสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาถึงแม้ว่าจะลาตำแหน่งไปแล้วเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยสมเด็จฮุนเซนยังคงมีทุกอย่างที่เป็นนายกรัฐมนตรีคือเขายังติดโพเดียมยังไงก็ยังต้องออกมาให้โอวาทผู้คนไปทั่วประเทศ แม้ว่าจริงๆแล้วในแง่ของ Official แล้วเนี่ยฮุนเซนก็จะรู้ตัวนะว่าตัวเองลาออกจากตำแหน่งแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะทวิตเรื่องอะไรข้ามประเทศเนี่ยเขาก็จะบอกว่า คือเหมือนฝากฝังให้รู้ว่ามีรัฐบาลใหม่แล้ว และรัฐบาลใหม่ของเขานั้นจะสานสัมพันธ์ไมตรีที่ดีกับต่างประเทศอย่างไรก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้ว ตอนนี้เนี่ยกัมพูชาในแต่ละตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยไปตั้งที่ปรึกษาหรือผู้ช่วยเต็มไปหมด ในแต่ละตำแหน่งนี้เป็นร้อยอย่างเช่นรัฐมนตรีของอะไรดีกลาโหม ทั้งกลาโหมและมหาดไทย นายสสุขามหาดไทยเจียเสงหากลาโหม ซึ่งมีการตั้งคณะทำงาน เรียกว่ารัฐเลขาธิการของรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งรวมกันแล้วจะมี2คณะ รวมกันแล้วเกือบร้อยอันนี้เล็กๆนะธรรมดานะเตียสิงหาเนี่ยคงจะบีบจำนวนผู้คนที่ถวายสัตว์ไปแล้วที่ถวายให้โปรดเกล้าไปแล้วเนี่ย ประมาณดูว่าน้อยกว่าที่อื่นนะแต่ก็แตะร้อยแตะหลักร้อยสสุขาก็เช่นกัน ส่วนคนอื่นๆก็ประมาณนี้มีมากกว่านี้ด้วย ในกระทรวงเล็กๆอ่ะดันมีมากกว่านี้อีกคนก็เลยแบบฮือฮาว่าประชากรกัมพูชานี่มีแค่17ล้านคนเองนะโอ้โหในตำแหน่งกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเนี่ยจะต้องมีคณะบุคคลมากมายถึงขนาดนี้เชียวหรือกินงบประมาณขนาดไหนก็ว่ากันไป ดิฉันกำลังจะมาคุยเรื่องชีวประวัติบางด้านที่ไม่เคยรับรู้กันมาก่อนของฮุนมาแนตนะคะ ฮุนมาแนตเนี่ยมี อย่างที่รู้กันว่ามี คุณพ่อเป็นนายกมาตั้งแต่ เขาเกิดละ คืออีกปี2ปีพ่อก็เป็น นายก คือเขาเกิดในปี 1983 นะคะ 1984 ฮุนเซนเป็นนายกแฝงในนาม ของ3ปอไม่ใช่สิ3ผู้ทรงอิทธิพลในพรรค CPP คือเจียซิม แล้วก็อะไรเฮงซัมริน แล้วก็ตัวฮุนเซน แต่ตอนนั้นเนี่ย ระบอบของพนมเปญ ซึ่งก็คือระบอบ ที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันเนี่ย คือสาเหตุที่เขาเรียกระบอบกันตอนนั้นเนี่ยเป็นชื่ออย่างเป็นทางการที่โลกภายนอกเรียกเลย เพราะว่า เขาได้ใช้ การยึดครองโดยกองทัพต่างประเทศ หรือกองทัพของเวียดนามเนี่ยเข้ามายึดครองผลักดัน กลุ่มเขมรแดงหรือรัฐบาลกัมพูชาประชาธิปไตยออกไป ถึงแม้ว่ากลุ่มเขมรแดง จะไม่ได้รับการยอมรับนะคะ ต่อมาโดยเฉพาะกรณีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ย นโยบายที่สุดโต่ง ขณะนั้นก็ตาม แต่การกระทำของกลุ่มของ ฮุนเซน เฮงซัมริน แล้วก็ เจซิมเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับกว่า เพราะว่าได้ใช้กองทัพต่างชาติเข้ามาบุกรุกและแต่งตั้ง รัฐบาลเงาขึ้นมา ก็มี3คนนี้แหละ ทีนี้พอ ขณะนั้นเนี่ยเขาก็มีนายกมา2คนละ ก็คือทั้งแปนโซวัน ทั้งจันซี คนหนึ่งติดคุกคนหนึ่งตายไป อย่างที่เล่า แล้วเขาก็ตั้งถูกใจที่สุดก็คือฮุนเซนมาเป็นนายกแบบนายกแฝง แต่ยังให้กระโดดไปกระโดดมาเป็นเหมือนกับรัฐมนตรีต่างประเทศ เหมือนกับว่าฮุนเซนชอบตำแหน่งนี้ แล้วก็เอา เฮงซัมรินขึ้นมาเป็นประธานสูงสุด ก็ตอนนั้นก็ฮุนมานีเกิดปี 83 84 เนี่ยพ่อเป็นนายกแฝงแล้วนะคะ ก็คือเกิดมาก็พ่อก็เป็นนายก พ่อพี่ไม่ได้เป็นนายก แต่ว่าพ่อฮุนมานีเป็นนายก มีอำนาจมาตั้งแต่นั้นเลย แล้วก็ยังอายุแค่ 30 ทีมคนหนุ่มอะ เอาเป็นว่าพอพูดถึงคนหนุ่มที่เอา ฮุนมาแนตขึ้นมาเนี่ยก็เลยนึกถึงว่าจริงๆแล้วฮุนเซนนี่มีประสบการณ์ทีมคนหนุ่มที่ข่มทีมคนสูงวัยหรือสว ซึ่งตอนนั้นทั้ง เจียซิมและเฮงซัมรินเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นว่าจะเป็นสูงวัยนะคะ แต่ว่ามีความเป็น senior เพราะว่า เป็น senior ของสมาชิก พรรคประชาชน กัมพูชาด้วย แล้วก็เป็น senior ในอดีตของพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาหรือว่าเขมรแดงด้วย แต่แค่มีแต่ชื่อมีแต่นามเพราะฉะนั้นเนี่ย hunmany เกิดมาก็มีบารมีแล้วพ่อก็มีบารมีแล้ว แต่ว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยพ่อยุ่งมากหรือเปล่าไม่ทราบคือ พอ hunmany จะต้องไปเรียนต่างประเทศเนี่ยปรากฏว่าครอบครัวที่เข้ามาดูแล hunmany คนที่ฮุนเซนรักที่สุดก็คือนายซอกอาน ซอกอานเนี่ยมาทำเป็นหน้าที่เป็นเสนาบดีมือขวา ให้ฮุนเซน และแปลกมากรักขนาดนี้พอตอนที่ซกอานเสียชีวิตเขาตั้งตำแหน่งสมเด็จ ก็คือว่าให้เป็นสมเด็จวิบูลย์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นลักษณะออกหน้าการเรียก ซกอานก็ยังเป็นการเรียกที่ขานถึงที่ไม่บ่อยมาก เป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ดิฉันเอง มองภาพว่าฮุนเซนไม่ค่อยได้รักลูกชายคนโตเท่าไหร่ก็อาจจะไม่จริงอาจจะรักมาก ก็เลยพยายามที่จะไม่ให้ ไม่ spoil ว่างั้นเถอะ เหมือนกับที่ไม่ spoil ซกอานเลย ขนาดซกอานดูแลลูกๆให้ตัวเอง ส่งไปเรียนในต่างประเทศ การดูแลทั้งหมดขึ้นอยู่กับซกอานแล้วตัวซกอานก็ส่งลูกๆไปด้วยเรียกว่า เขาโตมาด้วยกันนะเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่ลูกชายซกอานคนหนึ่งจะไป แต่งงานกับลูกสาวของฮุนเซนก็คือลูกชายซกอานคนโตแต่งงานกับลูกสาวคนเล็กของฮุนเซน แล้วก็เป็นเพื่อนกับ hunmany แล้วก็ลูกชาย คนที่3ของ ซกอานตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว คือซกโซกันก็มีอายุเท่ากันเลยเกิดปีเดียวกับ hunmany แล้วก็เป็นสสรุ่นเดียวกับ hunmany ด้วยตอนแรกดิฉันคิดว่าคนนี้ไม่ได้ผ่านการเป็นสสน่าจะมาแบบบายพาสเหมือนกับฮุนมาแนตคือปุ๊บก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการ ท่องเที่ยวเลยปรากฏว่าอ้าวไปดูแล้วเขาเป็นสสตั้งแต่ 2013 ปีที่ พรรค สังเคราะห์เชียดหรือว่า CNRP เนี่ยสถาปนาเป็นพรรคที่แข่งขันแล้วก็มีท่า ว่าจะล้มพรรค CPP ได้ ซกโซกันมาในตอนนั้นแล้ว แล้วก็ได้ไปเป็นรัฐเลขา เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฮุนเซนไม่ได้โปรโมทลูกของซกอาน เหมือนกับที่ไม่ได้โปรโมท hunmany และเรื่องนี้จะทำให้เรามาเผยว่าทำไมถึงไม่โปรโมทนะคะ แต่กรณีลูกของซกอานเนี่ยไม่ได้มี มลทินอะไรที่จะทำให้ฮุนเซนดองเค็มหรือไม่โปรโมท ไม่โปรโมทจริงในทางการเมืองคือไม่ให้ออกสื่อออกหน้าอะไรจริงแต่จริงๆแล้วเป็นผู้ที่มีความสำคัญในกิจการตระกูล ในธุรกิจตระกูลของฮุนเซนอย่างมาก เพราะว่าลูกของซกอานก็เก่งเหมือนซกอานนะคะ แล้วตอนนี้ซกโซกันก็มานั่ง ในกระทรวงสำคัญคือกระทรวงการท่องเที่ยว ก็ต้องคิดว่า เขาคงเห็นแล้วว่าถึงเวลาที่จะเอา คนที่มีความเก่งฉกาจด้าน organize เนื่องจากว่าซกโซกันเนี่ยไปทำงาน คือไปดองกับครอบครัวของตระกูลที่เป็นมหาเศรษฐีอจรณตรอบอีกละ ในกัมพูชาคือตระกูล วัฒนะนี่เป็นโครงการ ของตระกูลนี้นะคะไม่ได้เป็นนามสกุลของเขา ก็เลยกลายเป็นว่าการนั่งเป็นสสของ เขมรเนี่ยมันมีวาระซ่อนเร้นและก็วาระทับซ้อนไปด้วยกัน แต่สำหรับกรณีของ hunmany เนี่ยทำไมพ่อถึงไม่สปอย แล้ว hunmany ก็มาเปิดเผย จริงๆแล้วเขามาเปิดเผยก่อนหน้านี้สักปีหนึ่งหรือ2 ปีนี่แหละ เสมือนว่าเขาได้ปลดล็อกตัวเองจากการถูกพ่อลงโทษละ hunmany ก็ไปออกหนังสือเล่มหนึ่งที่ คนใกล้ชิดของเขาคือแปนโบนา เป็นผู้จัดการให้แปนโบนาแล้วก็ ชองฟองซัวตันก็ทำพิธีเปิดพิธีกรรมอะไรไป แล้วเราก็เลยได้เห็นแล้วว่า hunmany เนี่ยมีแวว คือได้เรียนรู้ทางการเมืองแบบพ่อก็เดินตามรอยพ่อเลยออกหนังสือชีวประวัติอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ มากกว่าพ่อหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าพ่อจะเป็นลักษณะเผด็จการให้ไปทำอะไรแล้วก็ให้องคาพยพตัวเองโปรโมท แต่ hunmany เนี่ยจะมีคนมาแบบ เหมือนลูกคนรวยบ้านเราอะอยากออกอัลบั้มก็ทำได้แล้วก็อยากออกหนังสือก็ทำแล้วก็จะมี PR มาทำให้ก็มีแปนโบนานี่แหละ มีผู้ติดตามว่างั้นเถอะ แล้ววันนั้นเนี่ยการยิงคำถามแบบ กว้างๆอ่ะ ก็คือได้รับการอนุมัติฉันทามติมาแล้ว เพราะว่าเวลาเราฟังอะไรดูในลักษณะของการสื่อสารของ hunmany เนี่ยเบื้องหลังเขาคือคนที่อยู่ในทีมเยอะแยะมาก คนเหล่านี้ก็คงจะต้องกลั่นกรองสิ่งที่มานีจะพูดอะไรออกไปอ่ะแต่ว่า รอบนี้รอบที่มานีพูดเนี่ยดิฉันนึกถึง สมัยที่สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์เนี่ยออกหนังสือ คือหนังสือเล่มหนึ่งและเป็นหนังสือเล่มเดียวของพระองค์ ก็จะเป็นหนังสือที่ตัดพ้อต่อว่าต่อพระบิดาเหมือนกันตัดพ้อดิ คำว่าต่อว่ามันเป็นคำสร้อยของไทย ตัดพ้อก็เช่นกัน hunmany นี่ไม่ได้ตัดพ้อ ต่อว่าสมเด็จฮุนเซนนะแต่ต่อว่าตัวเอง ต่อว่าตัวเองว่าตัวเองทำผิด บางประการที่ทำให้ ถูกลงดาบ แล้วก็มีการยก wording ในเรื่องของความผิดนั้นขึ้นมา เพราะว่าหลังจากฟังแล้วดิฉันก็ไปตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่น่าจะใช่นะ มันน่าจะมีอะไรที่ลึกเร้นมากกว่านั้น ฮุนเซนคงไม่ได้เอาประเด็นนี้มาแล้วขุ่นเคืองลูกชายตัวเองถึงขั้นว่า ปล่อยเกาะอยู่3 ปีอ่ะ คือ hunmany เหมือนกับยอมรับเลยว่าตัวเองอ่ะถือกระเป๋าเดินตามพ่อมาตั้งหลายปี แต่อยู่ๆพ่อก็แบบ สั่งการไม่ให้เขาเดินตามหลังพ่ออีกต่อไป เรียกว่าปล่อยมือลูกคนนี้เลย แต่ว่าในภาษา ชาวบ้านแล้วก็เรียกว่าดัดสันดานหรือเปล่า เพราะแต่นั้นมาเนี่ย hunmany ก็เลยต้องประพฤติตัวเองใหม่กว่าที่จะพ่อจะใจอ่อน กลับมาพูดด้วย คือฟังดูจากหัวข้อที่ hunmany เล่าให้แปนโบนาแล้วก็ ทีมของเขาฟังเนี่ย แต่จริงๆแล้วมีแต่ พวกทีมงานในสสยกอะไรของเขาเนี่ย ก็คือว่าสหพันธ์สมาพันธ์เยาวชนกัมพูชาอะไรที่เขาเป็นประธานอยู่เนี่ยมานั่งฟังนั่นแหละ ในเนื้อหาสาระแล้วคล้ายๆกับว่าฮุนเซนเนี่ยมีความเด็ดขาดมากนะคะ แต่พอเรา หยิบหัวข้อนี้มาดิฉันก็ไม่ได้ว่าตัวเองล้ำหน้าไปกว่า นักข่าวบางสำนักของกัมพูชานี่ที่มองว่าเชื่อในสิ่งที่ hunmany พูดปุ๊บก็โอเคจบเท่านั้น แต่ดิฉันรู้สึกว่ามันมี เหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะใช่ แต่ว่ามันน่าจะสอดคล้อง จนกระทั่งทำให้ฮุนเซนเนี่ยสำเร็จโทษ คือลงดาบหรือว่าดัดนิสัย hunmany รอบนั้นไปเลย